มันเคยมีคนพูดเอาไว้นะครับ ว่าการที่มนุษย์ได้สร้างจรวดขึ้นมา แล้วพาตัวเองออกไปยังนอกอวกาศได้ มันก็เหมือนกับการยิงธนูขึ้นฟ้า แต่ประเด็นมันอยู่ที่พวกเขาเนี่ยดันลืมคิดไปครับว่า ถ้าเกิดยิงขึ้นไปแล้ว มันจะไปตกที่ตรงไหน สวัสดีนักท่องมิติทุกท่านครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับเรา The Parallel และคลิปนี้ก็ยังเป็นซีรีส์คู่บุญ The Twilight Zone อีกเช่นเคย กับตอนนี้ที่เรียกได้ว่าเป็นตอนที่dark joke อันดับต้นๆของแฟรนไชส์ I Shoot an Arrow into the Air ภารกิจเอาตัวรอดบนดาวปริศนา จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นจากโครงการหนึ่งที่มีชื่อว่า Arrow ครับ เป็นโครงการที่เน้นไปในการสำรวจอวกาศ ซึ่งโครงการนี้นะครับ ก็ใช้เวลาในการพัฒนาและวางแผนกว่า 4 ปีครึ่ง ผ่านการวิจัยจากศาสตร์ความรู้ต่างๆ ที่มี ผสมผสานระหว่างวิทยาศาสตร์ ความฝันและความหวัง จนเกิดมาเป็น Arrow 1 ยานอวกาศลำแรกของมนุษยชาติ ที่ทำงานพร้อมกับนักบินทั้ง 8 คน ผ่านการคัดสรรมาอย่างคุณภาพ ช่วยเติมเต็มความสามารถที่หลากหลายให้แก่กัน จนในช่วงของการปล่อยตัว Arrow 1 ทุกอย่างก็ล้วนราบรื่นมากๆเลยครับ มันแทบจะไม่มีอุปสรรคใดๆเลย ค่าทุกอย่างก็ตรงตามที่คำนวณไว้เป๊ะๆ กระทั่งหลังจากการออกนอกชั้นบรรยากาศไปได้สักพัก Arrow 1 ก็ขาดการติดต่อไปครับ ในตอนนั้นเนี่ย เหล่านักวิทยาศาสตร์ที่นั่งจ้องจอกันอยู่ ก็ถึงกับสะดุ้ง วิ่งเต้นกันจ้าละหวั่นเลย พยายามเร่งหาสาเหตุและตำแหน่งปัจจุบันของยานให้ได้โดยเร็วที่สุด ตัดภาพมาทางฝั่งของ Arrow 1 กันบ้างครับ ที่ในตอนนี้นั้นตัวยานได้เกิดระเบิดขึ้น แล้วก็ตกลงมายังดาวปริศนา แล้วมันก็เป็นที่ที่ไม่ต่างอะไรกับคำว่าดินแดนรกร้างเลยครับ รอบด้านเต็มไปด้วยภูเขา หิน ทราย และก็แห้งแล้งสุดลูกหูลูกตา ซึ่งสาเหตุของการระเบิดก็มาจากที่ว่าตัวยานของพวกเขาเนี่ยนะครับ มันยังเป็นแค่โมเดลแรกอยู่ ก็เลยทำให้ในการคำนวณของโซนอวกาศเนี่ยผิดพลาดไป ส่งผลทำให้ตัวเครื่องยนต์ลัดวงจร จนเกิดเป็นเหตุทำให้ระเบิดขึ้น ส่วนลูกเรือทั้ง 8 ตอนนี้ก็เหลือรอดกันเพียงแค่ 4 คนเท่านั้นนะครับ ได้แก่ดอรินผู้เป็นกัปตัน ลูกเรือโครี เพียสัน แล้วก็ฮิลแดก แต่เอาจริงๆจะพูดว่า 4 คนก็คงพูดได้ไม่เต็มปากหรอกครับ เพราะว่าฮิลแดกนั้น เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสมาก ถึงขั้นที่เรียกได้ว่าอาการโคม่าเลยก็ว่าได้ครับ เขาเหลือเพียงแค่ลมหายใจเท่านั้นที่ยังสามารถยืนยันได้ว่าเขามีชีวิตอยู่ แถมเครื่องมือสื่อสารก็ไม่สามารถใช้งานได้เลยครับ และเสบียงส่วนมากก็ถูกทำลายไปพร้อมกับยานแล้วด้วย ท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัดแบบนี้บวกกับสถานการณ์ถึงขั้นวิกฤต แค่จะคุมสติตัวเองเอาไว้ก็นับได้ว่าเก่งแล้วครับ มันก็เลยไม่แปลกที่โครีหนึ่งในลูกเรือที่มีนิสัยหัวร้อน จะมีอารมณ์ฉุนเฉียวขึ้นมา แล้วก็พาลหาเรื่องใส่คนอื่นไปทั่วเลย แม้กระทั่งตอนที่กัปตันดอรินกำลังป้อนน้ำให้กับฮิลแดร็กที่นอนโคม่าอยู่ โครีก็พุกพ่านถามขึ้นมาทันทีครับ เราเหลือน้ำกันอยู่เท่าไหร่ และคำตอบที่ได้มาจากกัปตันก็คือ 5 แกลลอน โครีที่ได้ยินก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยครับ เพราะเขาคิดว่ายังไงฮิลแดร็กก็ไม่น่าจะอยู่รอดได้เกินเที่ยงวันหรอก จะยอมเสียน้ำอันล้ำค่าไปอย่างสูญเปล่ากับคนที่กำลังจะตายทำไม ในเมื่อคนที่รอดต่างหากที่ต้องการมันมากกว่า แถมน้ำ5 แกลลอนก็ไม่ใช่น้ำปริมาณที่มากอะไรขนาดนั้น ดอรินก็เลยตอบสวนไปครับว่า แล้วถ้าคนที่นอนอยู่ตรงนั้นน่ะเป็นนายเองล่ะ แถมเพื่อนๆก็จะแย่งน้ำในส่วนของนายไป เพราะคิดว่ายังไงเดี๋ยวนายก็ตายอยู่ดี แล้วแบบเนี้ยนายจะรู้สึกยังไง ดังนั้นจะไม่มีใครถูกทิ้งไว้ที่นี่ ถ้าฮิลแดกตาย เขาก็ต้องตายแบบที่ไม่ผิดหวังกับพวกเรา จากนั้นนะครับ ดอรินก็สั่งให้โครีและเพียสันเนี่ย เริ่มขุดฝังศพให้กับลูกเรือคนอื่นๆ และระหว่างนั้นพวกเขาก็จะคุยกันไปด้วยครับ เกี่ยวกับเรื่องของดวงดาวนี้ ว่าแค่นี้พวกเขาก็โชคดีกันมากแล้ว ที่สภาพอะไรหลาย ๆ อย่างไม่ค่อยต่างจากโลก อากาศก็บริสุทธิ์ แล้วก็ไม่มีรังสีหรืออะไรก็ตามที่ส่งผลร้ายกับร่างกายพวกเขา มีปัญหาเพียงแค่สภาพอากาศที่ร้อนจัดครับ ซึ่งสังเกตได้จากขนาดของดวงอาทิตย์ที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงเมื่อเทียบกับโลก ดังนั้นดอรินก็เลยต้องย้ำสถานการณ์ที่กำลังเผชิญอยู่ให้กับสองคนฟังครับว่า ยานอวกาศ Arrow 1ลำนี้เนี่ย มันคือยานอวกาศลำแรกของมนุษยชาติ และใช้เวลาในการพัฒนากว่า 4 ปีครึ่ง ไม่มียานสำรอง ถ้าพวกเขารู้ตำแหน่งของพวกเราแล้วต้องการจะมาช่วย เขาก็ต้องสร้างยานลำใหม่ขึ้นมา ซึ่งโดยเร็วที่สุดก็อาจจะใช้เวลานานกว่า 1 ปีทำให้ทางที่ดีที่สุดของเราในตอนนี้ คือเราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ ต่อมาหลังจากที่ฝังศพลูกเรือจนครบ โครีก็กลับมาหัวเสียอีกครั้งครับ เขาบ่นโวยวายทำนองว่า เขาร้อนและเหนื่อยมาก ยิ่งเห็นสภาพรอบๆที่มีแต่หิน แล้วก็ภูเขาเต็มไปหมด ก็ยิ่งทำให้เขาร้อนหนักกว่าเดิมอีก และในระหว่างที่โครีบ่นอยู่นั้นเองครับ ดอรินก็เดินเข้ามาป้อนน้ำให้กับฮิลแดร็กต่อ โครีจึงรีบเข้าไปห้ามทันที เพราะเขาไม่อยากจะเสียน้ำไปมากกว่านี้แล้ว เขาอยากจะรอดูให้แน่ใจก่อนว่าฮิลแดร็กจะรอดไหม พอเป็นแบบนั้น ดอรินก็สวนกลับไปอีกครับว่า แล้วยังไงต้องรอให้เขากลายเป็นคนที่ 5 ที่อยู่ในหลุมนั่นก่อนเหรอ จากโคลี่ที่หัวร้อนเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว พอโดนสวนกลับเข้าหน่อย ก็ระเบิดอารมณ์ก้าวร้าวออกมาเต็มที่เลยครับ ไม่กัปตัน ผมยังอยากมีชีวิตอยู่ และผมจะไม่มีวันยกน้ำของผมให้กับเขาหรอก พอพูดจบโคลี่ก็ปัดน้ำในมือของกัปตันจนหลุดกระเด็นไป แล้วทั้งคู่ก็พุ่งเข้าไปนัว แย่งน้ำกันครับ แต่ก่อนที่จะบานปลายกันไปใหญ่โต เพียสันก็ตะโกนขึ้นมา กัปตันครับ นั่นทำให้ทั้งคู่หยุดทะเลาะกันครับ แล้วหันมามองที่เพียสัน เขาพูดต่อด้วยหน้าตาที่เจ็บปวดว่า หวังว่านายจะดีใจนะโคลี่ ฮิลแดกเขาไม่ต้องการดื่มน้ำอีกต่อไปแล้ว และนี่ก็เป็นประโยคที่ทั้งคู่รับรู้ได้ทันทีเลยครับ ว่าฮิลแดกได้เสียชีวิตลงแล้ว ดอรินกับเพียสันต่างโศกเศร้า เว้นแต่โคลี่ที่ก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไรเลย อีกทั้งยังเดินข้ามศพของฮิลแดก จากนั้นก็หยิบน้ำไปอย่างหน้าตาเฉย เพียสันที่ทนเห็นการกระทำของโคลี่ไม่ไหวนะครับ เขาก็ได้หยิบจอบเหล็กขึ้นมา พร้อมกับกระชากคอเสื้อของโคลี่แล้วต่อว่าครับ ฉันรู้นะว่าการเอาตัวรอดมันสำคัญ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของแค่เรา3คนเท่านั้น ให้เกียรติคนตายด้วยโคลี่ ถ้าฉันจับได้ว่านายทำแบบนี้อีก แค่สักครั้ง ฉันฆ่านายแน่ แต่ทว่าโคลี่กลับไม่ได้สะทกสะท้านแต่อย่างใดเลยครับ เพราะเขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันถูกต้องแล้ว เขาไม่สนใจเลยว่าคนที่ตายแล้วควรจะปฏิบัติอย่างไรต่อ เขาสนใจแค่ว่าตัวเองต้องรอดเท่านั้น สถานการณ์ยิ่งตึงเครียดมากขึ้นครับ ดอรินจึงได้รีบห้ามเอาไว้ พร้อมกับมอบภารกิจให้ทั้งสองคนออกไปเดินสำรวจพื้นที่กัน อย่างน้อยๆก็ช่วยให้สงบสติอารมณ์ได้ ส่วนตัวเขานั้นก็จะเป็นคนจัดการเรื่องตั้งแคมป์เอง โดยมีเส้นตายเมื่อดวงอาทิตย์ตกก็ค่อยกลับมาเจอกันที่แคมป์ แม้สถานการณ์จะดุเดือดแค่ไหนก็ตามนะครับ แต่โคลี่และเพียสันก็ยังคงเข้าใจในบทบาทของตัวเองอยู่ จึงไม่ได้คัดค้านอะไรกับคำสั่งของดอริน และทั้งคู่ก็ได้เริ่มออกสำรวจกันครับ หลายชั่วโมงต่อมา เมื่อดวงอาทิตย์เริ่มตกลง ความมืดก็เข้ามาปกคลุมไปทั่วทุกที่ แสงไฟจากแคมป์ก็ค่อยๆสว่างขึ้น คนแรกที่กลับมาถึงก็คือโครี่ครับ เขารายงานกับกัปตันว่าเขาเดินทางไปไกลกว่า 15 ไมล์ แต่ก็ไม่พบอะไรที่จำเป็นเลย มีแต่หินกับภูเขาตลอดทาง แถมเขาก็เกือบจะหลงทางแล้วด้วยซ้ำ ในตอนแรกเขาก็กะจะดูทิศทางจากหมู่ดาวนั่นแหละครับ แต่ก็ดันลืมไปว่านี่มันไม่ใช่โลก โชคยังดีที่แสงไฟจากแคมป์มันสว่างพอที่จะจับตำแหน่งได้ ทำให้เขาสามารถเดินตามแสงกลับมาจนถึงแคมป์ได้ในที่สุด แต่ทว่าคอลินกลับรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีครับ เกิดเป็นข้อสงสัยว่าทำไมถึงมีแค่โครี่คนเดียวที่กลับมา ดอรินจึงได้ถามโครี่ถึงเพียสันครับ ว่าตอนนี้เพียสันอยู่ที่ไหน ไปกันสองคนแต่ทำไมถึงกลับมาแค่คนเดียว โครี่ที่นั่งพักอยู่ก็ตอบกลับแบบหอบๆครับ กัปตันอยากรู้เหรอว่าเกิดอะไรขึ้น ก็เจ้าเพียสันนั่นสิ มันอยากจะไปทางใต้ ส่วนผมก็อยากจะไปทางเหนือ พวกเราก็เลยแยกกันไง พอรู้แบบนี้เข้าดอรินก็โมโหนะสิครับ เพราะว่าการแยกทางกันแล้วออกสำรวจกันลำพัง มันเป็นอะไรที่เสี่ยงเกินไปมากๆ คือไม่มีใครเขาทำกันหรอก ถ้าไม่จำเป็นจริงๆอะนะ ดอรินก็เลยดุด่าโคลี่อย่างหนักเลยครับ แต่แทนที่เขาจะสลดหรือตอบโต้ โคลี่กลับทำเป็นหูทวนลม เอาแต่ดื่มน้ำโดยไม่สนใจอะไรเลย ดอรินจึงต้องย้ำถามด้วยน้ำเสียงจริงจังครับ โคลี่ นายแน่ใจนะว่าไม่ได้เจอกับเพียสันจริงๆน่ะ แล้วโคลี่ก็ตอบกลับด้วยคำพูดเดิมๆ ก็อย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละครับกัปตัน พวกเราน่ะแยกกันไปคนละทาง เดี๋ยวมันก็เดินตามแสงไฟกลับมาเองแหละ แล้วโคลี่ก็กระดกดื่มน้ำต่อ แต่ด้วยเซนส์บางอย่างของดอรินนะครับ เขาก็จับจุดที่ผิดสังเกตได้หนึ่งจุด นั่นก็คือน้ำที่โคลี่ดื่มอยู่เนี่ย มันทำไมถึงดูเยอะจนผิดปกติ เขาเลยหยิบกระติกน้ำของโคลี่ขึ้นมาเช็คดูอย่างไม่รอช้าครับ แล้วก็พบว่าน้ำของโคลี่นั้น มันยังเต็มแกลลอนอยู่เลย แล้วน้ำนี่มันหมายความว่ายังไงโคลี่ นายเดินทางมานานกว่า 6 ชั่วโมง โดยที่ไม่ได้ดื่มหรือจิบมันเลยเนี่ยนะ เป็นไปไม่ได้หรอก โคลี่ตอบกลับแบบเลิ่กลั่กครับ ทำนองว่าเขาทนได้หรือไม่ก็ปรับตัวได้แล้ว ซึ่งมันก็ชัดแล้วว่าเรื่องนี้มันต้องมีลักลมคมในอะไรอยู่แน่ๆ คอลินเลยต้องกระชากเสื้อของโคลี่ขึ้นมา แล้วเค้นความจริงจากเจ้าตัว ก่อนที่นายจะไป ฉันจำได้ว่าน้ำของนายมันเหลือแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น แต่ทำไมตอนนี้มันเกือบเต็มล่ะ บอกฉันมาหน่อยโคลี่ นายทำอะไรกับเพียสันกันแน่ เมื่อจำนนต่อหลักฐานขนาดนี้นะครับ โคลี่ก็ต้องยอมพูดความจริง เขาสารภาพว่า หลังจากการเดินสำรวจไปได้สักพัก เขากับเพียสันก็ได้แยกทางกัน แต่แล้วเมื่อเขาเดินวกกลับมา เขาก็เจอเพียสันที่อยู่ในสภาพเป็นศพแล้ว และสาเหตุก็น่าจะมาจากการที่เขาพลัดตกจากภูเขา หล่นลงมากระแทกกับหิน จากนั้นโคลี่ก็ได้ชิงน้ำเขามา แล้วเดินกลับไปยังทางที่เขาทำสัญลักษณ์เอาไว้ แม้ว่ามันจะดูน่าโมโหแค่ไหนก็ตามนะครับ แต่ดอรินก็ต้องข่มใจเอาไว้ เพราะสถานการณ์แบบนี้การใช้อารมณ์เพียงอย่างเดียว ก็มีแต่จะทำให้เรื่องมันเลวร้ายมากขึ้น ซึ่งตัวของดอรินเองก็ตั้งใจที่อยากจะพิสูจน์ความจริงครับ จะได้ตัดสินใจถูกว่าต้องทำอะไรต่อ เขาเลยบังคับให้โคลี่ให้เดินพาเขาเนี่ยไปดูศพของเพียสันด้วยตาตัวเองเดี๋ยวนี้เลย โคลี่ที่ได้ยินแบบนั้นนะครับ ก็ถึงกับขาอ่อน ล้มลงกับพื้น แล้วก็โวยวายยกใหญ่ เพราะว่าระยะทางจากแคมป์ไปจนถึงศพเนี่ยมันไกลตั้ง 8 ไมล์ บวกกับเวลามืดๆแบบนี้อีก แล้วถ้าต้องเดินไป ก็เท่ากับว่าต้องกินน้ำกินเสบียงด้วย ซึ่งมันก็ไม่ต่างอะไรกับการเทน้ำทิ้งเลยครับ แต่ดอรินก็ไม่สนใจครับ เขาดึงเสื้อของโคลี่ขึ้นมาด้วยความสะใจ แล้วก็ยื่นมือไปปลดอาวุธที่อยู่ตรงเอวเขา พร้อมกับพูดว่า ถูกต้องแล้ว เข้าใจถึงความตายหรือยังเหรอโคลี่ แล้วทีนี้ก็เดินไป พาฉันไปดูหน่อยว่านายพูดความจริง จากนั้นดอรินก็ถือปืนขึ้นมาขู่โคลี่ บอกให้เขานำทางไปครับ ทั้งคู่เริ่มเดินทางออกตั้งแต่มืด ข้ามภูเขาลูกแล้วลูกเล่า จนตอนนี้ก็เช้าแล้วครับ โคลี่จึงร้องขอให้หยุดพักสักหน่อย ดอรินที่ก็เหนื่อยเหมือนกัน ก็ยินดีที่จะให้พัก และระหว่างนั้นเอง โคลี่เนี่ยเขาก็บังเอิญเห็นดอรินที่กำลังพัก อยู่ในสภาพที่ไม่ระวังตัวเลย โคลี่เลยคิดที่จะใช้โอกาสนี้ หยิบหินขึ้นมาเป็นอาวุธ และทำร้ายดอรินที่เป็นกัปตันของเขา แต่ไม่นานเขาก็ล้มเลิกความคิดนี้ไปครับ เขาเลยได้แค่เก็บไว้ในใจลึกๆ และหวังว่าจะได้ไม่ต้องใช้มัน เมื่อทั้งคู่พักผ่อนเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้เริ่มออกเดินทางต่อ จนกระทั่งมาถึงจุดที่โคลี่อ้างว่าเป็นจุดเกิดเหตุครับ มันควรจะเป็นจุดที่มีศพของเพียสันอยู่ตามที่อ้างไว้ แต่ทว่าจุดนั้นมันกลับว่างเปล่า ไหนล่ะศพที่นายบอก ดอรินถามจี้ครับ โคลี่ก็ตอบอย่างร้อนรนทำนองว่า เขามั่นใจนะว่าเป็นตรงนี้ จะให้สาบานยังไงก็ได้ จนโคลี่ก็ได้พบกับร่องรอยบางอย่าง เขาจึงตะโกนบอกกับดอรินครับ ดูนี่สิกัปตัน ตรงนี้มันมีรอยคลานอยู่ ดอรินเขาก็ไม่ได้ไม่เชื่อในสิ่งที่โคลี่พูดนะครับ เพราะโคลี่ก็ยอมรับแล้วว่าเขาแย่งน้ำมาจริงๆ หลักฐานก็มีอยู่ทนโท่ แล้วแบบนี้เขาจะโกหกไปทำไม ใช่ไหมล่ะครับ แต่สิ่งที่ดอรินคิดอยู่นั้น กลับเป็นเรื่องราวที่น่ากลัวยิ่งกว่าการแย่งน้ำจากศพ นั่นก็คือการปล่อยให้เพื่อนตายไปแบบไม่ใยดีครับ ดอรินเขาจึงถามจี้ไปอีกครับว่า แล้วไหนนายบอกว่าเขาตายแล้วล่ะ โคลี่ไม่ได้พูดอะไรต่อจากนั้นครับ นั่นเลยทำให้ดอรินเริ่มเข้าใจสถานการณ์มาบ้างแล้ว ก็เลยต่อว่าโคลี่อย่างหนัก ถ้ามันเป็นอย่างที่นายพูดจริงๆ แล้วเขาตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ โคลี่ นายได้ช่วยเขาหรือเปล่า ได้ตรวจดูไหมว่าเขาบาดเจ็บตรงไหน หรือตายแล้วหรือยัง ไม่ใช่ว่าห่วงแต่จะเอาตัวเองรอด ขโมยน้ำแล้วหนีไปแบบนี้ โคลี่ที่โดนดุแบบนี้เนี่ย ก็ถึงกับพูดไม่ออกเลยครับ ส่วนดอรินก็ทราบดีว่าการที่ต่อให้ดุด่าไปเท่าไหร่ มันก็คงไม่มีอะไรดีขึ้น เขาจึงระงับความโกรธไว้ และเดินตามรอยคลานของเพียสันไป จนในที่สุดเขาก็ได้พบกับร่างของเพียสันครับ ซึ่งอยู่ในสภาพที่ปานตาย ร่างของเขานอนอยู่ห่างไม่ไกลจากที่เกิดเหตุ ดอรินที่เห็นแบบนั้นเนี่ยครับ เขาก็ทิ้งปืนไว้และรีบไปช่วยในทันที พอได้ยินเสียงกัปตันของตัวเองเรียกด้วยความเป็นห่วงเนี่ย เพียสันก็เหมือนจะได้สติกลับคืนมาครับ จากนั้นเขาก็พยายามพูดหรือบอกอะไรสักอย่างกับดอริน แต่ด้วยอาการบาดเจ็บก็ทำให้เขาสื่อสารได้แค่เพียงท่าทางเท่านั้น เพียสันพยายามมองไปทางภูเขาที่อยู่บนเหนือหัวตัวเอง แต่ดอรินกับโครี่ก็ไม่เข้าใจในสิ่งที่เพียสันต้องการจะสื่อครับ เพียสันเลยเปลี่ยนมาเป็นการเขียนสัญลักษณ์แทน เขาเอานิ้วลากลงบนพื้นทรายอย่างช้าๆ ออกมาเป็นสัญลักษณ์ที่มีรูปร่างเท่ากับและก็ถูกผ่าครึ่ง แต่ยังไม่ทันที่จะได้อธิบายอะไรนะครับ ตัวของเพียสันเนี่ยเขาก็สิ้นลมไป ทั้งคู่รับรู้ได้ว่านี่คือข้อความที่เพียสันต้องการจะสื่อจริงๆ และมันต้องสำคัญมากแน่ๆ แต่ทั้งคู่ก็กลับไม่เข้าใจมันอยู่ดีครับ ซึ่งทางเดียวที่จะไขข้อสงสัยนี้ได้ ก็คงมีแค่การไปยังจุดที่เพียสันเขาบอกใบ้เท่านั้น ดังนั้นดอรินจึงรีบมุ่งหน้าไปยังทิศที่เพียสันบอกอย่างไม่รอช้า ก็ไม่รู้ทำไมนะครับ แต่ดูเหมือนว่าดอรินเนี่ยเขาจะรีบมาก เขาวิ่งไปโดยที่ลืมแม้กระทั่งอาวุธที่วางทิ้งไว้ โครี่ที่เห็นแบบนั้นจึงได้ฉวยโอกาสนี้ครับ หยิบอาวุธขึ้นมา แล้วก็วิ่งไล่ตามดอรินไป เมื่อเห็นดอรินที่อยู่ในระยะแล้ว โครี่ก็ตะโกนเรียกดอรินที่กำลังปีนเนินทรายอยู่ จากนั้นเขาก็เล็งปืนไปที่ดอรินครับ กัปตัน ถ้าเรามีกัน2คนก็อาจจะอยู่ได้เพียงแค่5วัน แต่ถ้าเหลือแค่ผมคนเดียว ผมก็จะอยู่ได้10วัน ดอรินรู้ความหมายของมันในทันทีครับ บวกกับสภาพของปากกระบอกปืนที่ชี้มาทางเขา มันก็ชัดเจนแล้วว่าโคลี่เนี่ยคิดจะฆ่าเขาจริงๆ ซึ่งดอรินก็ทำอะไรไม่ได้หรอกครับ นอกจากตะคอกใส่โคลี่ไปชุดใหญ่ นายบ้าไปแล้วเหรอ นายเหยียบย่ำฮิวแดร็ก ปล่อยให้เพียสันตาย ขโมยน้ำของทุกคน แล้วตอนนี้นายก็จะฆ่าฉันอีกเนี่ยนะ แกมันฆาตกร แล้วก็อย่างที่ทุกคนคิดครับ โครี่เขาไม่มีความเห็นอกเห็นใจกันอีกต่อไปแล้ว ในความคิดของเขาตอนนี้มันมีเพียงแค่การเอาตัวรอดเท่านั้น หลังจากดอรินพูดจบ โครี่ก็ลั่นไกใส่ดอรินเข้าที่กลางอกอย่างตั้งใจ จนปลิดชีพกัปตันยาน Arrow One ไปในที่สุด จากนั้นเนี่ยโครี่เขาก็เดินเข้ามาเพื่อชิงน้ำออกไปเช่นเคยครับ แต่ก็ดันโชคร้ายหน่อย ที่กระสุนชุดนั้นยิงทะลุแกลลอนน้ำของคอรินเข้าไปด้วย แล้วมันก็ยิ่งทำให้โครี่เขาหัวเสียมากๆเลยแหละครับ แต่สาเหตุจริงๆก็เพราะเสียดายน้ำนั่นแหละ เขาค้นตัวดอรินไปด้วยแล้วก็บ่นไปด้วยครับ ทำนองว่า ตัวเขาเองก็ไม่อยากทำแบบนี้หรอกนะ แต่มันก็เป็นทางเดียวที่จะทำให้เขารอดชีวิตได้ คุณเป็นกัปตันที่ดีนะ แต่ดันเป็นผิดที่ไปหน่อย จากนั้นเขาก็เดินข้ามศพไปและเดินทางต่อ ทิ้งร่างของเพียสันและดอรินไว้ตรงนั้น ไม่ต่างอะไรกับสิ่งของที่ใช้แล้ว แม้จะเหลือเพียงแค่ตัวคนเดียว แต่การเอาตัวรอดในครั้งนี้ก็ยังคงมีเป้าหมายอยู่ครับ เขาเดินมุ่งหน้าไปตามทางที่เพียสันบอกไว้ก่อนตาย ผ่านภูเขาที่เต็มไปด้วยหินและเม็ดทราย ลูกแล้วลูกเล่า และมันก็ไกลเกินกว่าที่เขาเคยผ่านมา ในระหว่างทางที่มีแต่ความเงียบแต่ไม่สงบ ความเหนื่อยล้าก็ค่อยๆเพิ่มสะสมขึ้น ความโดดเดี่ยวที่เกาะติดเขากับเป้าหมายที่ไร้จุดหมาย รวมๆกันแล้วมันก็ไม่ต่างอะไรกับคำว่าสิ้นหวังครับ จนกระทั่งเขาเดินไปยังจุดจุดหนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นจุดที่เพียสันเนี่ยหมายถึง ตรงจุดนั้นโครี่ได้เห็นเข้ากับอะไรบางอย่างครับ และมันก็ทำให้เขาเนี่ยถึงกับต้องร้องไห้ทั้งน้ำตา และในตอนนี้ครับโคลี่เขาไม่สามารถเก็บความรู้สึกที่ปิดบังไว้ในใจได้อีกต่อไปแล้ว เขาตะโกนไปด้วยความเจ็บปวดว่า เพียสัน ให้ตายเหอะ ฉันรู้แล้วว่านายหมายถึงอะไร นายพยายามจะบอกสิ่งนี้กับฉันใช่ไหม โคลี่เขาเข้าใจแล้วครับ ว่าสัญลักษณ์ที่เพียสันพยายามจะบอก สัญลักษณ์เท่ากับผ่าครึ่งนั้น สรุปแล้วมันคืออะไร เขามองไปข้างหน้าอย่างดีใจ แต่ก็เจ็บปวดในเวลาเดียวกัน เขามองผ่านภูเขา หิน เม็ดทราย มุ่งไปทางสิ่งที่เรียกว่า เสาไฟฟ้า และป้ายบอกทาง ซึ่งมันหมายความว่าตลอดการเดินทางที่ผ่านมานี่นะครับ พวกเขาเหล่านักบิน Arrow One เนี่ย ไม่ได้ตกมาบนดาวดวงไหนเลย พวกเขายังอยู่บนโลก ยานของพวกเขาตกลงที่เนวาดาครับ ใจกลางทะเลทรายที่แห้งแล้งและสัญญาณก็ตามตัวไม่พบ โคลี่ล้มลงด้วยความโศกเศร้าและสำนึกผิด แม้ว่าเขาจะรอดชีวิต แม้ว่าเขาจะดีใจมากแค่ไหน แต่เขาก็ยังคงร้องคร่ำครวญถึงคนที่เขาพลาดชีวิตไป ไม่ว่าจะเป็นฮิลแดก เพียสัน ดอริน ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย และนี่ก็คือเรื่องเล่าที่ตลกร้ายที่สุดใน The Twilight Zone ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับตอนที่ 15 ของซีรีส์ The Twilight Zone กับชื่อตอน I Shoot an Arrow into the Air เป็นเรื่องราวของยานอวกาศ Arrow 1 กับนักบินทั้ง 8 คน ซึ่งในระหว่างการบินสำรวจอวกาศอยู่นั้น ตัวยานอวกาศก็ดันเกิดระเบิดขึ้นครับทำให้นักบินทั้ง 8 คนเสียชีวิตกันเกือบหมด เหลือเพียงแค่ 3 คนเท่านั้น ได้แก่ดอรินที่เป็นกัปตัน และลูกเรืออย่างโคลี่และเพียสัน จริงๆก็มีฮิลแดกด้วยอีกคนนะครับ แต่ไม่นานเขาก็เสียชีวิตไป ส่วนตัวยานที่ได้รับแรงระเบิดก็ตกลงบนดาวแห่งหนึ่งที่มีสภาพอากาศแห้งแล้งสุดลูกหูลูกตา แถมยังระบุตำแหน่งไม่ได้อีกด้วยทำให้ทั้ง 3 คนต้องคอยหาทางเอาชีวิตรอดจากสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว ด้วยจำนวนเสบียงที่จำกัดทำให้ต่อมาโคลี่หนึ่งในลูกเรือก็ได้ตัดสินใจทรยศทุกคนครับ เขาฆ่าและแย่งชิงน้ำมาเป็นของตัวเอง จนสุดท้ายตัวของโคลี่ก็ได้พบว่ายานของพวกเขาเนี่ยมันดันไม่ได้ตกลงไปที่ดาวดวงอื่นอย่างที่คิด แต่มันดันกลับเป็นโลกนี้เองแหละครับ ซึ่งเพียงแค่ถ้าพวกเขาทนรออีกนิดเดียว หรือเดินทางต่อไปอีกหน่อย ก็คงจะรอดชีวิตกันหมดแล้ว และหลังจากนั้นโคลี่ที่รอดชีวิตมาได้จากการทรยศทุกคน ก็คงโดนเหตุการณ์นี้หลอกหลอนไปจนตายอย่างแน่นอน เรามาคุยกันในส่วนของเกร็ดความรู้กันดีกว่าครับสำหรับใครที่สงสัยว่าทะเลทรายอะไรมันจะกว้างขนาดนั้น ซึ่งสถานที่นั้นก็คือทะเลทรายในเนวาดาที่เป็น location หลักของตอนนี้ มันนับว่าเป็นหนึ่งในรัฐของสหรัฐอเมริกาครับ ที่ได้ชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งทะเลทราย ด้วยสภาพภูมิประเทศที่แห้งแล้ง ที่แทบไม่ต่างอะไรกับทะเลทรายเลย แถมที่นั่นยังมีภูเขาหินอยู่เป็นจำนวนมาก และมันกินพื้นที่ไปกว่า 2,600 ตารางกิโลเมตรอีกด้วยนะครับ แล้วที่ผมพูดถึงเนี่ยมันวัดจากโซนของทะเลทรายแบ็กร็อกที่เป็นแค่หนึ่งในโซนของทะเลทรายในเนวาดานะ มันก็เลยทำให้ตอนนี้ค่อนข้างจะ make sense ครับ ที่พวกนักบิน Arrow One จะมองว่าเนี่ยเป็นดวงดาวดวงอื่น แถมถ้ายานของพวกเขาตกลงบนกลางโซนจริงๆ มันก็คงเป็นแบบในตอนนี้แหละ ที่ว่าจะเดินไปทางไหนก็มีแต่ภูเขา หิน แล้วก็ทราย เป็นไงล่ะตอนนี้ โดนตกด้วยคอนเซปต์ ดึงดูดด้วยเนื้อเรื่อง แล้วจบด้วยการหักมุมแบบ bad end อย่างเคย กลมกล่อมจริงๆครับ ยิ่งเนื้อเรื่องเอาตัวรอดบนดาวปริศนา แล้วก็เล่นกับมุมดิบๆของมนุษย์อีก ซึ่งผมชอบบทพูดของตอนนี้มากเลยนะครับ ที่ว่าถ้าเหลือเราสองคนอาจจะอยู่ได้แค่ 5 วัน แต่ถ้าเหลือแค่ผมเพียงคนเดียว ผมจะอยู่ได้เป็น 10 วันเลย แบบเนี้ยมันเป็นประโยคตรรกะความคิดง่ายๆ แต่ก็แฝงไปด้วยความเห็นแก่ตัว ผมเลยให้คะแนนความชอบอยู่ที่ 9 เต็ม 10 ครับ dark และตลกร้ายมากๆ สุดท้ายนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามครับ เพื่อในอาทิตย์หน้าเราจะได้พบกับแดนสนธยาอีก สำหรับคลิปนี้พวกเรา The Parallel ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันครับ
Thank you, and good night.